สวัสดีค่ะ วันนี้ครูโจนะคะ ก็จะมาแบ่งปันเคล็ดลับแห่งความสำเร็จของครูโจเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ คืออันดับแรกนะเราต้องหยุดความคิดตัวเองให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่า ทุกคนต้องมีอดีตที่มีความคิดที่แบบไอ้นู่นไอ้นี่อยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าวันนี้เราพร้อมที่จะสำเร็จนะคะ เราต้องเปลี่ยนหรือว่าหยุดความคิดของตัวเราเองให้ได้ค่ะนะคะ นี่คือสิ่งแรกเลยค่ะนะคะ เมื่อเราหยุดความคิดได้แล้วนะ เราก็จะรู้ว่าสิ่งใดที่เรา สำเร็จได้กับตัวเราก็คือเช่น อย่างครูโจเนาะ ก็อันดับแรกเลยคือเรื่องการรักงานที่ตัวเองถนัดค่ะในเมื่อวันนี้โจรักในงานที่โจถนัดคือเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีใช่ไหมคะ โจก็จะมีใบหน้าของโจที่ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับผู้คนค่ะ ไม่ว่าใครเห็นเขาก็จะมีมิตรไมตรีดีกับโจค่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งเนาะที่ทำให้โจเนี่ยก้าวข้ามความคิดไปได้ ทำให้ครูโจเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในด้านความถนัดของตัวเองนะคะ ก็คือเราเห็นแล้วว่าเราถนัดทางด้านอะไรนะคะ อย่างโจมีความถนัดทางด้านอชอบยิ้มแย้ม ชอบมีอัธยาศัย ชอบการบริการนะคะ โจก็ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก ในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะคะ นี่คือสิ่งแรกของความสำเร็จเลย ถึงออกมาแบ่งปันเนาะ ส่วนต่อไปเราก็ต้องมีความกตัญญูค่ะนะคะ อย่างครูโจก็มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ต่อผู้คนนะคะ เราจะไม่มีการที่บอกว่าเฮ้ยไม่นู้นนี่ไม่ได้ เรามีความกตัญญูกับตัวเองเลยนะคะ เพราะเรากตัญญูรู้คุณค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ค่ะ เออ นะ ส่วนต่อไปก็คือเป้าหมายค่ะ อย่างครูโจก็มีเป้าหมายชัดเจนเนาะ เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัด เราอยากจะทำออนไลน์ โจก็มุ่งมั่นทำสิ่งนี้โดยแบบไม่ย่อท้อค่ะ ทำต่อเนื่องค่ะ นะ เราไม่ล้มเลิกค่ะ นะคะ ส่วนที่สี่นะคะ คือเราไม่ล้มเลิกก่อนนะคะ เพราะอะไร เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายที่เราเขียนไว้ชัดเจน เราไปถึงแน่นอนค่ะนะคะ ถึงบอกแล้วไงว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของความสำเร็จคือหนึ่งนะคะ เราต้องทำงานที่เรารัก ที่เราถนัดค่ะ ถ้าวันนี้เราทำอะไรไม่ถนัดไม่มีความรัก เราจะไม่ไปถึงจุดมุ่งหมายนั้นแน่นอน สอง ในเรื่องความกตัญญูค่ะนะคะ ถ้าวันนี้เรามีพ่อแม่อยู่ เราต้องกตัญญูรู้คุณต่อท่านค่ะ หรือเรามีครูบาอาจารย์ เราก็ต้องกตัญญูรู้คุณต่อครูบาอาจารย์ค่ะนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ก็คือนะคะเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะ อย่างครูโจมีเป้าหมายเนาะที่กะจะออกมาทำออนไลน์เต็มตัวนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือทำงานออนไลน์เต็มที่ ก็ไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับอ่าเฮ้ยคนทำออนไลน์เขาทำแบบไหนอ่ะโจก็ไปศึกษาหาความรู้นะคะ เริ่มการเรียนรู้เข้ามาสี่ค่ะ โจไม่ล้มเลิกในสิ่งที่โจทำในวันนี้ค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่โจก็ไม่ล้มเลิกค่ะ เพราะมันเป้าหมายของเราคือความสำเร็จค่ะ นะคะแล้วสิ่งต่อไปคือโฟกัสค่ะ ถ้าวันนี้ครูโจโฟกัสในเรื่องอะไรคะ ก็โฟกัสสิ่งนั้นอย่างเดียวเลยนะคะ เช่นเราปรารถนาอยากจะขายอะไร เราก็เข้าไปดูว่าคนอื่นเขาขายกันแบบไหน เราก็โฟกัสมันเลย เต็มที่กับมันเลยนะคะ มองจดจ่ออยู่กับโฟกัสที่เราตั้งเป้าไว้เลยนะคะ วันนี้ให้เคล็ดลับแบบหนึ่งนี้กับทุกคนก่อน ลองกลับไปดูว่า เฮ้ย สิ่งที่เราอยากจะสำเร็จเนี่ย เราอยากพร้อมที่จะทำหรือยัง เคล็ดลับง่ายๆแค่นี้ก่อนนะคะครูโจออกมาแบ่งปันในความสำเร็จก่อนนะคะ ให้ทุกคนลองกลับไปดูซิว่าวันนี้เรามีสิ่งนั้นหรือยังค่ะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะมาบอกเพิ่มกับเคล็ดลับความสำเร็จต่อค่ะ วันนี้ให้แค่ ห้า ข้อก่อนค่ะ กลับไปลงมือทำในวันนี้กันเลยนะคะ Merry Christmas ค่ะ สวัสดีค่ะ